ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ คลิปนี้จะมาพยากรณ์อากาศ สำหรับทางภาคเหนือนะครับผม ทั้ง 15 จังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ข้อมูลการวิเคราะห์โมเดลฝน ก็จาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือ ก็ยังมีพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องน่าจับตามอง ก็อยู่แถวทางจังหวัดแม่สายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน จังหวัดลำปางลำพูน นะครับผมตลอดทั้ง สุโขทัย พิษณุโลกพิจิตร นะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเป็นทางน้ำลงมารวมไปจนถึงนครสวรรค์นะครับผม ช่วงนี้ประเทศไทยเราก็ฝน ค่อนข้างชุกนะครับที่ผ่านมา แต่วันพรุ่งนี้ ภาคเหนือก็มีฝนค่อนข้างน้อยแต่สำหรับวันนี้ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่โดยเฉพาะตาม ตรงทางฝั่ง ทิศตะวันตก และก็ตรงกลางๆของ ทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเส้นเป็นแถบไล่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ ลงมาจนถึงจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดอยู่ในช่วงเวลาประมาณ เที่ยงจนถึงประมาณ 18 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงเย็นๆกลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัว ช่วงเย็นๆนั้นกลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวแล้วก็ปกคลุมอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับผมตามแนวชายแดน ที่ติดกับประเทศสปป.ลาวครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของภาคเหนือ วันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับผม เรามาติดตามการ ติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนบนกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนบน ก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ก็คาดการณ์ว่า ภาคเหนือตอนบนวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนล่างกันครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งประกอบด้วยจังหวัด อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และจังหวัดตาก โดยคาดการณ์ว่าลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนล่างนั้น มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตากนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมาก ของประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยทางภาคเหนือนั้นมี 2 จังหวัดนะครับผม ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับจังหวัดตากนะ เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวานวันที่ 1 มิถุนายน ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 29.5 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยฝนเมื่อวานนี้ ก็จะตกอยู่แถวทางฝั่งตะวันตกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่แถวทาง ฝั่งตะวันตกที่ติดชายแดนติดกับประเทศเมียนมานะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ที่ตกวันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้จะเลื่อนมาทางตอนกลางๆ นะครับผมตามโมเดลฝนก็จะอยู่แถวทางลำปางลำพูนเชียงใหม่สุโขทัยกำแพงเพชร พิจิตรเพชรบูรณ์และพิษณุโลกนะครับผมสำหรับวันนี้แต่ก็ฝนก็จะเริ่มมาจากตั้งแต่ ตามแนวชายแดนของประเทศเมียนมานั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของทั้ง15จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยลงรายละเอียด จนถึงในระดับอำเภอนะครับผม สำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้องแข่งเรือ ลือเรื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมิน ดินแดนส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจันทร์ที่2มิถุนายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของแม่ฮ่องสอนวันนี้ ได้แก่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงสบเมย แล้วก็มี2อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกปานกลาง ได้แก่ปางมะพร้ากับอำเภอปายนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียส เรามาติดตาม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายจันทร์ที่2มิถุนายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแม่ฟ้าหลวง แม่จัน เมืองเชียงรายแม่ลาว แม่สวยส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่เวียงป่าเป้า อำเภอพานป่าแดดเทิง เวียงแก่นเชียงของเชียงแสนแม่สาย ดอยหลวงเวียงชัย พญาเม็งรายขุน อำเภอขุนตาลเป็นต้นนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ จันทร์ที่2มิถุนายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอแม่อายฝาง ชัยปราการพร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง กัญญาณีวัฒนา แม่แจ่มอำเภอฮอตและอำเภออมก๋อยนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่ อำเภอแม่ริมสันทราย เมืองเชียงใหม่หางดงสารภี สันป่าตองดอยหล่อดอยเต่า อำเภอจอมทองแม่วางสะเมิง แม่แตง เชียงดาว และอำเภอเวียงแหงเป็นต้นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูน จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่ทุ่งหัวช้างกับอำเภอลี้ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่บ้านทิ เมืองลำพูน แม่ทา ป่าซาง บ้านโฮ่ง เวียงหนองล่อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34 ต่ำสุดคาดกันว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส ลำพูนวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีฝนน้อยนะครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปาง จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม งาว อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริก ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่เมืองลำปาง แม่เมาะ แม่ทะ ห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม สบปราบ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอลอง เด่นชัย และวังชิ้น ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอ2 อำเภอล้องกวาง หนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ และสูงเม่นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 33 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่าน จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่สองแคว เชียงกลาง อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ สันติสุข และแม่จริมนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่เฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง ท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน ภูเพียง บ้านหลวง เวียงสา นาน้อย นาหมื่น เป็นต้นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุด คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยา จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่ อำเภอ ภูกำยาว ดอกคำใต้ แม่ใจ และอำเภอเมืองพะเยานะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่ภูซาง เชียงคำ ปง จุน และอำเภอเชียงม่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตาก จันทร์ที่ 2 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่ท่าสองยาง แม่ละมาด อำเภออุ้มผาง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่สามเงา บ้านตาก เมืองตาก วังเจ้า แม่สอด และพบพระนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุด คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ จันทร์ที่ 2 มิถุนายน เมืองมะขามหวานวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่วังโป่ง เมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอศรีเทพ เขาค้อ หล่มสัก หล่มเก่า น้ำหนาว อุณหภูมิสูงสุด 34 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชร จันทร์ที่ 2 มิถุนายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่พานกระต่าย ลานกระบือ สายงาม คลองลาน ปางศิลาทอง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย โกสัมพีนคร เมืองกำแพงเพชร คลองขลุง ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี ชานุวรลักษบุรีนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตร จันทร์ที่ 2 มิถุนายน สำหรับจังหวัดพิจิตรเมืองสารวันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่สากเหล็ก วังไซพูน อำเภอเมืองพิจิตร สามง่าม โพประทับช้าง ตะพานหิน ทับคอ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่ วชิระบารมี บึงนาราง โพทะเล บางบุญนาค และอำเภอดงเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์จันทร์ที่ 2 มิถุนายน เมืองลังสาดหวาน มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอท่าปลา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่บ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด ทองแสนขัน อำเภอตรอน และอำเภอพิชัย อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยจันทร์ที่ 2 มิถุนายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่ศรีสัชนาลัย เมืองสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศและอำเภอคีรีมาศนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนเล็กน้อยได้แก่ศรีนคร สวรรคโลก ศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยม บ้านด่านลานหอย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลก จันทร์ที่ 2 มิถุนายน เมืองสองแคววันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง สำหรับจังหวัดพิษณุโลกวันนี้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่วัดโบสถ์พรหมพิราม วังทอง เมืองพิษณุโลกบางกระทุ่มและบางละกำ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่ชาติการนครไทยและเนินมะปรางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส แล้วมาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับโมเดลฝนวันนี้ของทางภาคเหนือ นั้นก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมๆนะครับผม คือ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมมีก็เล็กๆน้อยๆโดยกลุ่มเมฆฝนจะฝนคาดการณ์ว่าจะตกส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึงประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม และช่วงค่ำคืน ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะค่อนข้างปลอดโปร่งในช่วงค่ำคืน เรามาติดตามโมเดลฝนกันในประจำวันที่ 2 วันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนก็พบว่าตั้งแต่เช้า ของวันที่ 2 มาจนถึงประมาณ 10 โมง ก็พบว่าภาคเหนือนั้นยังไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนหรือมีกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาแน่น อยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมที่ติดกับประเทศเมียนมา ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลงมาจนถึงจังหวัดตากนะครับผมส่วนที่อื่นๆนั้นค่อนข้างเล็กน้อยอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง 11 จนถึง 12 นาฬิกาช่วงนี้กลุ่มเมฆฝนของทางภาคเหนือ นั้นเริ่มหนาแน่น พอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้องได้กระจายตัวเป็นหย่อมๆ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างนะครับผม และก็ ภาคเหนือตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องเริ่มหนาแน่นมากขึ้น คาดการณ์ว่าตามแนวชายแดนจริงๆอาจจะมีฝนตกแล้วนะครับผมตั้งแต่เวลา 11 12 13 นาฬิกาตั้งแต่จังหวัด แม่ฮ่องสอนชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงมาจนถึงอุ้มผางจังหวัดตากนะครับผม โดยฝนวันนี้ก็จะเกิดอยู่แถวบริเวณนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เคลื่อนเข้ามาทางตอนกลาง ของภาคเหนือ หลังจากนั้นตอนเย็นๆก็จะกระจายตัวเป็นหย่อมๆแถวทางภาค เหนือทางฝั่งตะวันออกเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง ในช่วงเวลา 14 15 16 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ ภาคเหนือจะมีกลุ่มเมฆฝน ตั้งแต่ หนาแน่น ตั้งแต่ค่อนข้างหนาแน่นจนถึงปานกลางและหนัก โดยแบ่งออกเป็น ถ้าเป็นผืนใหญ่ก็จะอยู่แถวทาง จังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง จังหวัดตาก พิษณุโลก สุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์ จังหวัดพิจิตรและก็อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับผม อยู่ในบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นผืนใหญ่นะครับผม ที่ค่อนข้างตั้งแต่หนาแน่นจนถึงตกหนักนะครับผมโดย พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกหนัก สำหรับภาคเหนือในช่วงเวลา 14 15 16 17 นาฬิกานั้น จะอยู่แถวบริเวณจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่แถวทางขุนยวม ไล่ลงมาตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องแม่ลาน้อย โดยกลุ่มที่2จะอยู่แถวทาง ขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียง อมก๋อยท่าสองยาง แม่สอด และพบพระ นะครับผมนี่คือกลุ่มที่2ที่ค่อนข้างที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกหนักนะครับผมในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกา และอีกกลุ่มหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นหย่อมๆนะครับผม ก็อยู่แถวทาง เชียงใหม่ จังหวัด อำเภอเมืองของจังหวัดลำปางเป็นหย่อมๆนะครับสำหรับทางภาคเหนือในช่วงเวลา 14 15 16 17 นาฬิกา ส่วนทางภาคเหนือแถวทางที่ติดกับชายแดนติดกับสปป.ลาว จะยังอยู่ในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยอยู่นะครับผมตั้งแต่จังหวัดเชียงราย พะเยา อำเภอ พะเยาจังหวัดน่านรวมมาถึง ตามแนวชายแดนของจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับพ่อแม่พี่น้องยังค่อนข้างเบาบางอยู่ เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงที่ 3 ของ วันที่ 2 กันครับผมก็พบว่าช่วงนี้ กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นเป็นเส้นเป็นแถบ ตรงกลางๆของทางภาคเหนือนั้นได้กระจายตัวและก็เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกนะครับผมเป็นหย่อมๆแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เวลา 17 18 19 นาฬิกานะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นหย่อมๆแต่ก็ยังถือว่ายัง ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ ก็เป็นกลุ่มที่ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำปางจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตรนะค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็จะเป็นหย่อมนะครับพ่อแม่พี่น้องตกก็ที่ตกหนักก็จะเป็นหย่อมๆไปไม่ได้กินพื้นที่มากมายโดยเฉพาะแถวทาง อำเภอปัวของจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ อีกลักษณะหนึ่งของกลุ่มเมฆฝนก็คืออยู่ตามแนวชายแดน ที่ติดกับ ประเทศเมียนมานะได้แก่ของทางจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตากนะครับผมตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ยังค่อนข้างเบาบางอยู่แต่ก็จะมีอย่างที่ว่านั่นก็ คือลักษณะเป็นหย่อมๆส่วน ที่น่า จับตาก็คือทางพม่าฝั่งทางเมียนมานะครับผม ที่ตรงข้ามกับท่าขี้เหล็กแม่สาย นั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักนะตั้งแต่เวลา 14 15 16 นาฬิกามาแล้วจนถึงเวลา 17 นาฬิกาก็ยังปกคลุมอยู่ในบริเวณเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงค่ำคืนของวันที่ 2 ก็พบว่าตั้งแต่ 20 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 2 ภาคเหนือส่วนใหญ่จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงมาจนถึงจังหวัดตากเหมือนเดิมนะครับผม และก็ชายแดนของทางจังหวัดเชียงรายที่ติดกับประเทศเมียนมา และสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดเชียงรายนั้นค่อนข้างกินพื้นที่น้อยนะครับผม เชียงของเชียงแสน เรามาติดตามโมเดลฝนกันในเช้าวันใหม่ของวันที่ 3นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นในลักษณะเดิมก็คือ ตั้งแต่ เริ่มวันใหม่ของวันที่3จะเป็นต้นมาจนถึงเวลาประมาณ6โมงเช้าของวันที่3ภาคเหนือ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยจะมีกลุ่มเมฆฝนก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ในลักษณะเดิมก็คือตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา ได้แก่ชายแดนของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ ชายแดนของจังหวัดตากตามแนวชายแดนจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาหล่อเลี้ยงและอาจจะมีฝนตก ค่อนข้างกระจายตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะอยู่ในลักษณะตกแล้วหยุด พักสักพักหนึ่งแล้วก็ตกอีกนะครับผมในช่วงค่ำคืน เนื่องจากว่าอิทธิพลของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วน จังหวัดอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม สำหรับในวันที่3เรามาติดตามโมเดลฝนกัน ก็จะเริ่มอยู่ในลักษณะใกล้เคียงกันก็จะอยู่ในลักษณะตั้งแต่7โมงเช้า6โมงเช้า7โมงเช้า เรื่อยมาจนถึงเวลาประมาณ10โมงนะครับผมของวันที่3กลุ่มเมฆฝน ก็ถือว่ายังค่อนข้างน้อยสะสมค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผม ส่วนใหญ่ก็ยังสะสมอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็ช่วงนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนจังหวัดอื่นนั้นก็ถือว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับผมสำหรับวันที่3ของทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทางภาคเหนือ ในวันที่3นี้ จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่ม เข้ามาสะสม ในช่วงเวลา 12 จนถึง 14 นาฬิกา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวทาง จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา และก็จังหวัดน่านคาดการณ์ว่าช่วงนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นแล้วสำหรับเชียงราย พะเยา น่าน คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีฝนตกนะครับในช่วงตั้งแต่ 12 13 14 นาฬิกานะครับผมส่วนจังหวัดอื่นนั้นน่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกัน ในวันที่ 2 นี้ในวันที่ 3 ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างหนาแน่นประจำวันและอาจจะมีฝนตก ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักประจำวันที่ 3 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะพบว่า ตั้งแต่เวลา 15 16 17 นาฬิกานั้นทางภาคเหนือจะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นจนถึงปานกลาง อยู่แถวทางฝั่งตะวันออกนะครับผมที่ติดกับสปป.ลาวเสียเป็นส่วนใหญ่ นะครับสำหรับวันที่ 3 โดยทางฝั่งตะวันตกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลา 15 16 17 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นจนถึงปานกลางและอาจจะมีฝนตกหนัก ก็อยู่แถวจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน อาจจะเลยลงมาจนถึงจังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับผม ส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ นั้นมีฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับผม ในเวลา 10 15 16 17 นาฬิกา ของวันที่ 3 นะครับพ่อแม่พี่น้องพอเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง 18 19 20 นาฬิกา ก็พบว่าภาคเหนือส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในวันที่ 3 นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พอสรุปได้ว่าในช่วงตอนกลางวันของวันที่ 3 นั้นภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนหรือมีฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่แถวทางจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณนี้นะครับสำหรับ วันที่ 3สำหรับวันที่ 3 ก็จะ ยังคง ไม่มีกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกานะครับสำหรับทางภาคเหนือ 24 นาฬิกาของวันที่ 3 นะครับพ่อแม่พี่น้องยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ค่อนข้างปลอดโปร่งครับในช่วงดึกของวันที่ 3 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในช่วงดึกคือ 24 นาฬิกาของวันที่ 3 นะครับในการวิเคราะห์โมเดลฝนสำหรับทางภาคเหนือ เรามาติดตามกันอีกทีหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยวิเคราะห์โมเดลฝนไปประมาณไปมากกว่า 2 วันนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะอยู่ในลักษณะข้ามวัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าภาคเหนือวันนี้ ก็มีกลุ่มมีฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ก็ยังมีพื้นที่ฝนตกหนัก อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาโดยเฉพาะในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงวัน จนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขและก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม